กินข้าวคลุกกะปิ ที่แขกร้านขวัญข้าว หลังห้างเซ็นจูรี่ซอยรางน้ำเนี่ยใกล้อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเขาทำมาอยากกินตั้งนานแล้วแต่ว่าวันนี้แม่ปวดฟันไม่รู้จะเคี้ยวไหวป่ะต้องเคี้ยวอีกข้างนึง เนี่ยคุณผู้ชมมันจะมีเนี่ย น้ำลายสอแล้วก็มีถั่วมีอะไรพวกนี้มีผัก เนี่ยคลุกเคล้าลงไปนะคลุกเคล้าลงไปน่ากินมากๆนี่คุณผู้ชม นี่แล้วก็มีหมูหวานมีไข่ เนี่ย ข้าวคลุกกะปิ เขาทำข้าวผัดอร่อยมากร้านขวัญข้าวนะ หลังเซ็นจูรี่ซอยรางน้ำทางขึ้นลานจอดรถอ่ะใกล้ๆอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอ่ะ เขาขายมา30 ปีแล้วนี่กล่องนี้80 บาทนะ ให้เยอะมากนี่เท่ากับคนอื่น2 กล่องนะ ร้านขวัญข้าวข้าวคลุกกะปิ นี่ เดี๋ยวจะคลุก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  คือแม่ปวดฟันไงแต่คงต้องเคี้ยวข้างเนี่ยข้างนี้เคี้ยวไม่ได้เลยปวดฟัน ร้อนในไงกินไอ้นั่นน่ะ กินไอ้ ลำไยลอยแก้วไม่ได้กินเยอะนะกินแค่20 ลูกชิบหาย ตื่นขึ้นมานี่ตาขี้ตาแฉะเลยแล้วก็เนี่ยปวดฟันตั้งแต่เมื่อวานละเคี้ยวไม่ได้เลยตรงกราม เนี่ยคุณผู้ชม มันมีผักไงแล้วก็มีพริกขี้หนูแล้วก็แบบ มีมะม่วงซอยมีถั่วฝักยาวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาจะมีหมูหวานมาให้เนี่ยหมูหวานเห็นแล้วปะ หมูหวานเนี่ยใส่ หมูหวานอร่อยมาก เนี่ยหมูหวานเขาทำอร่อยมากแบบเป็นหนึบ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 หมูสามชั้นไงคุณผู้ชมหนึบหนึบหนึบหมูสามชั้น ทำอร่อยเจ้าเนี้ยทำอาหารอร่อยมาก วันนั้นนะแม่สั่งไปให้ เลี้ยงวันปีใหม่ไทยตำรวจสน.พญาไทไงสงสารตำรวจไง เงินเดือนก็น้อยแล้วก็ วันหยุด นักขัตฤกษ์ก็ไม่ได้หยุดเพราะผบ.ตร.เขาไม่ให้หยุดให้ดูแลประชาชนไง เราก็เลยสั่งข้าวแล้วเขาหากินลำบากด้วยเพราะว่ามันช่วงวันสงกรานต์เนาะคนหยุดกันหมด วันนั้นแม่รู้สึกจะวันที่14หรือไงที่แม่ไปกินข้าวร้านลุงพลอ่ะโพทะเลบางปู13หรืออะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ เนี่ย แล้วเราก็ อ๋อไม่ใช่บ้างอีกวันหนึ่งก่อนไปร้านลุงพล ก็สั่งข้าว เนี่ยข้าว ไปเลี้ยงตำรวจ30 กล่องโอ้ยข้าวผัดปลาสลิดก็อร่อยมากคุณผู้ชม อ่ะให้ดูเนาะ ให้ดู ต้องเคี้ยวฝั่งนี้นะฝั่งนี้เคี้ยวไม่ได้เลยปวดฟัน พี่แขกลืมมะนาว พี่แขกลืมมะนาวเดี๋ยวอีกถุงมีมะนาวป่ะต้องบีบมะนาวลงไป มีมะนาว ไม่มี พี่แขกลืมมะนาวพี่แขก ถ้าบีบมะนาวลงไปอ่ะมันจะอร่อย พี่แขกลืมมะนาว เจ้าข้างนี้เคี้ยวไม่ได้เจ็บ ชอบที่มันมีกุ้งแห้งทอด แล้วก็ มีถั่วฝักยาวพริกซอย มะม่วงซอย ค่าไฟของแม่50,000ขาดมะนาวพี่แขกขาดมะนาว ชอบกินข้าวคลุกกะปิเพราะอะไรปะ มันมีมะม่วงซอยมันมีพริกขี้หนูซอยมันมีถั่วฝักยาวมันมี กุ้งแห้งทอดไง แล้วถ้ามีมะนาวจะอร่อยมากแล้วก็พริกแห้งทอด นี่พริกแห้งทอดมีแต่ว่าไม่มีมะนาว พี่แขกก็ลืม อร่อยมาก มันมีแตงกวา มีมะม่วงซอย มีถั่วฝักยาวหั่น ซอย พริกขี้หนูซอยอร่อยมาก แล้วไข่หั่นฝอย อร่อยอ่ะ เนี่ย กุ้งทอดกุ้งแห้งทอดก็อร่อย เดี๋ยวจะไว้จะสั่งพี่แขก ผัดก๋วยเตี๋ยวงอแงให้กิน มันก็คล้ายๆแบบนี้เลย คือมีกุ้งแห้งทอดมีกุนเชียงมีเต้าหู้หั่นเป็นสี่เหลี่ยมกุนเชียงหั่นเป็นเต๋า แล้วก็กุ้งแห้งทอดแล้วก็ไข่แล้วผัดกับเส้นใหญ่เขาเรียกก๋วยเตี๋ยวผัดงอแง อันนี้ยังทำยากกว่าเพราะว่า มันมีเครื่องเคียงเยอะ ไม่ได้กินข้าวคลุกกะปิมาเป็นปีเลยนะเนี่ย แม่ไม่ได้กินเป็นปีเลยนะเนี่ยวันนี้เพิ่งได้กิน ผัดงี่เง่าผัดงี่เง่า ตอนนี้ไอ้ผัดงี่เง่าดังมากมันจากเรื่อง Netflix อ่ะ แล้วเรื่องแอม อีแอมเนี่ยมันบอกตำรวจบอกว่ามันสั่งยาจากทางออนไลน์นะ พี่สาวมันเปิดร้านขายยาพี่สาวมันเภสัช แต่พี่สาวมันปฏิเสธ แล้วทนายของอีแอมบอกว่า ไม่อยากให้ได้ประกันตัว ไม่แน่นางอาจจะถอนตัวก็ได้ เพราะว่านางเห็นว่าอีแอมมันเลวมากทนายกลัวเสียชื่อเสียงอาจจะถอนตัวก็ได้ เพราะทำคดีให้มันยังไงมันก็โดนประหารชีวิตอีแอมเนี่ย มันไม่สบาย แล้วเขาก็ส่งไปรักษา โรงพยาบาลในเรือนจำแล้วก็เอามันเข้าห้องขังเหมือนเดิม มันเลือดเย็นอีนี่อ่ะ ขนาดสามีที่เป็นอดีตสามีรองผู้กำกับยังโดนมันหลอกไป2 ล้านเลย หลอกให้กู้เงินสวัสดิการไงในทุกวันนี้ต้องใช้หนี้สวัสดิการ อีแอมเนี่ย แล้วผัวใหม่ ก็ตายด้วยเดือนมีนา ขนาดผัวตายอ่ะมันมาฉลองวันเกิดก่อนเลยเนี่ย เผลอๆมันเป็นคนฆ่าเองด้วย วางยาพิษไง เขาบอกไซยาไนด์เนี่ย คนกินเข้าไปคางเนี่ย จะดำเลย เล็บมือเล็บอะไรจะดำเลย พี่แขกลืมมามะนาวมาให้พี่แขก ไม่มีมะนาว ข้าวคลุกกะปิมันดีอย่างตรงที่ว่ามันมีมะม่วงอ่ะ มันมีหอมซอยไง มันมีพริกขี้หนูซอย มันมีถั่วฝักยาวซอยมีแตงกวา มีไข่หั่นฝอย ไข่เจียวหั่นฝอย นี่กุ้งทอดมีหมูหวาน เนี่ย เครื่องเคียงมันเยอะไง เนี่ยเห็นไหม เครื่องเคียงเยอะมากแล้วก็ใส่ผักชีมาอีกเสียดายก็ลืมมะนาว ถ้ามีมะนาวใส่นะอร่อยที่หาย เยอะมากอ่ะกล่องละ80 บาทโคตรเยอะอ่ะ เท่ากับคนอื่น2 กล่องเลยเนี่ย บิ๊กโจ๊กเขาเก่งอยู่แล้ว บิ๊กโจ๊กอ่ะเป็นสุดยอดตำรวจของไทยรู้ป่ะบิ๊กโจ๊กอ่ะ แล้วตอนนี้บิ๊กโจ๊กกลับมาเป็นใหญ่ บิ๊กโจ๊กอ่ะ บิ๊กโจ๊กเขาตำรวจมือดีอันดับหนึ่งของประเทศ อีแอมไม่รอดอีแอมโดนประหารชีวิต ศาลไม่ให้ประกันตัวหรอกออกมาเดี๋ยวมันก็มาฆ่าคนอีก อีแอม ถ้ามีมะนาวอร่อยมาก เขาลืมใส่มะนาวมา ลูกในท้องมันเหรอประเดี๋ยวมันก็คลอดในคุกไง คลอดในคุกเขามี เรือนสำหรับเลี้ยงเด็ก มีเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์เลี้ยงให้ ลูกมันก็โตในคุกเลยแหละ แล้วพอโตหน่อยเขาก็เอามาอยู่สถานเลี้ยงเด็ก เพราะแม่มันต้องโดนประหารชีวิตไง อีแอมมันต้องโดนประหารชีวิต เพราะพยานหลักฐานมันมีเพิ่มขึ้นทุกวันน่ะ มันต้องโดนประหารชีวิตอยู่แล้วอีนี่ ฮัลโหล โทรมาแล้วไม่พูด ใช่ เชื่อฉันเลย อีแอมโดนประหารชีวิตเพราะตอนนี้หลักฐานมันชัดมากแล้วไง ตรวจในร่างกายตำรวจหญิงคนนั้นเนี่ยก็มีสารไซยาไนด์ก้อยก็มีสารไซยาไนด์ ถ้าบอกใครมีญาติพี่น้อง เล่นแชร์กับนางสาวแอมและเสียชีวิตรีบติดต่อกลับด่วนนะใครมีญาติพี่น้องที่ให้นางสาวแอมยืมเงินแล้วเสียชีวิตรีบติดต่อกลับด่วนใครมีญาติพี่น้องที่ให้เงินกับนางสาวแอมไปปล่อยกู้เก็บดอกเบี้ยแล้วเสียชีวิตรีบติดต่อกลับด่วน ใครมีญาติพี่น้องที่นำรถหรือทรัพย์สินไปจำนำจำนองกับนางสาวแอมและเสียชีวิตรีบติดต่อกลับด่วน รับพีชำนาญเรือ หรือศูนย์รับเรื่องร้องเรียนภาค 7คุณผู้ชม นี่แคปเลยแคปเลยแคปเลยจ้าแคปเลยจ้า เนี่ยอีแอมไซยาไนด์ทำอย่างเงี้ยทำให้แม่กลัวเลย ใครจะเอาน้ำเอาอะไรให้กูแดกเนี่ยกูไม่กล้าแดกเลยนะต่อไปเนี่ยกลัวมากกลัวเขาใส่ ให้กูแดกไงให้กูตาย กลัวมากเลยนะคุณผู้ชมเนี่ย หามแอมไซยาไนด์ส่งโรงพยาบาลราชทัณฑ์หลังเครียด ความดันขึ้นสูงตาผ้ามัวหลังอาการดีขึ้นจึงส่งกลับเรือนจำตามเดิมนะคะ สังเวยกว่า13ศพแล้วค่ะ พบเหยื่ออีกนะฮะ แอมไซยาไนด์ เตรียมนำข้อมูลเหยื่อแอมอีก2 รายในจังหวัดนครปฐมส่งมอบรองผบ.ตร.นี่อีสารเลวมึงเหี้ยมาก เลวมากกับมึงมึงฆาตกรอำมหิตฆาตกรต่อเนื่องอีสัตว์มึงทำได้ยังไงตั้ง13 ศพอีเหี้ย น่ากลัวมาก อ้าวเขาบอกแอมเคยเข้ารับการรักษาจิตเวช เมื่อ5 ปีก่อนแต่ขาดการรักษาเอ้ามันเป็นบ้า ถ้ามันเป็นบ้านี่ต้องเอาไปรักษาให้หายบ้าแล้วก็ค่อยมารับโทษนะ มันเป็นบ้าค่ะคุณผู้ชม มันเป็นบ้ามันเป็นบ้า มันเป็นบ้าอีแอมมันเป็นบ้าค่ะ ท่องเที่ยวไทยฟื้นตัวแรงต่างชาติเดินทางเข้าไทยต่อเนื่องสร้างรายได้กว่า 224,018 ล้านนะคะ ใช่ของแปลกหน้านี่ไม่กล้ารับเลย เนี่ยมีคนตั้งเยอะแยะติดต่อมา เจ้านู่นไอ้นี่มาให้นะถ้าไม่รู้จักกันนี่ไม่ให้เลย หรือไม่ก็ให้ตากล้องเป็นหนูลองยา คือแบบให้ตากล้องกินก่อน ของแปลกหน้ามานะแม่ก็จะให้ตากล้องกินก่อน ถ้ามันเป็นหนูลองยาถ้ามันกินแล้วไม่ตายแล้วเราค่อยกินมัน ให้ตากล้องเป็นหนูลองยา นี่อันนี้น้ำแก้ควยแม่ปวดฟันตรงนี้เมื่อกี้เคี้ยวข้างนี้นะอันนี้เคี้ยวไม่ได้เลยต้มน้ำแก้ควยเอง กินแกลลอนหน่อย ปวดฟันมาก กินไปละ ข้าว กินละข้าวคลุกกะปิอันนี้ผัดไทย ผัดไทยเนี่ยเหงื่อขึ้นเต็มเลย เดี๋ยวมันแฉะ ผัดไทยผัดไทยผัดไทยเหงื่อขึ้นเต็มเลย เดี๋ยวมันจะแฉะไง แล้วนี่ก็ถั่วงอกกับถั่วป่นเขาก็ลืมเอามะนาวมาให้อีกละ เขาคงลืมเอามะนาวเนี่ยไม่มีมะนาว มะนาวมันแพงไง อ้าวแต่กล้องมันอายุแค่35มันอ่อนกว่ากู29 ปี มันแข็งแรง มันไม่ตายง่ายหรอกแต่กูคนแก่ตายง่ายเว้ย เข้าใจป่ะ แต่กล้องไม่ตายง่ายหรอกค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวค่ะ เข้าใจป่ะ แต่แม่เป็นคนแก่แม่จะตายง่าย ภูมิคุ้มกันเราไม่มีเราแก่แล้วไงแต่กล้องไม่ตายหรอกค่ะมัน35เอง แม่64เข้าใจหรือเปล่า ให้ตากล้องเป็นหนูลองยาให้มันแดก อยากดูตากล้องไหม เดี๋ยวจะให้ดูว่าหล่อขนาดไหน <laughs> เดี๋ยวให้ดูค่ะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ ว่าหล่อขนาดไหน คนชอบคิดว่าไอ้ต้นเป็นตากล้องไม่ใช่ไอ้ต้นเป็นพนักงานขายหน้าร้าน ไอ้ต้นเนี่ยเป็นพนักงานขายหน้าร้าน ตากล้องเป็นคนถ่ายวิดีโอทั้งหมดที่แม่ไลฟ์สดเวลาออกไปข้างนอกขับรถให้แม่ ทำตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบ หลังคารั่วก็ทำหลังคาให้แม่ เข้าใจป่ะ ชักโครกเสียก็ทำให้ ก๊อกน้ำรั่วก็ทำให้ไฟเสียก็ทำให้ทาสีให้ ขับรถให้ ทำทุกอย่างให้เข้าใจยัง <laughs> ไอ้ต้นมันเป็นแค่พนักงานขายหน้าร้าน ไอ้ต้นเพิ่งมาทำได้ไม่ถึงปี แต่กล้องอยู่กับฉันมา6 ปีเข้าใจยัง คนชอบเข้าใจผิดไง แต่กล้องเป็นข้าราชการ ไอ้ต้นไม่ใช่ ไอ้ต้นมันไม่เก่งมันโง่มันไม่ได้เศษ1/100ของตากล้อง แต่ว่าก็หยวนหยวน มันไม่ได้เศษ1/100ของตากล้องเลยขายของก็ไม่เป็น พูดก็งึมงำงึมงำในลำคอแต่เราก็เมตตาสงสาร ขายของก็ไม่เป็นเวลาใครมาเข้าร้านมันก็งึมงำงึมงำงึมงำมันทำงานไม่เก่งมันสู้ตากล้องไม่ได้ตากล้องอ่ะเก่งกว่าไอ้ต้นอ่ะ100 เท่า ทำได้ทุกอย่าง ไอ้ต้นมันโง่มัน ใช้งานมันแล้วกูเครียดตลอดเลยเพราะมันโง่ไงมันไม่เคยจดจำว่าอันนี้แม่เขาไลฟ์สดทุกวันนะมึงเห็นอยู่ทุกวันต้องทำอย่างนี้โดยที่เขาไม่ต้องอ้าปากพูดเนี่ยมันโง่ไง มันทำให้บุคลิกเราไม่ดีทำให้คนดูถูกเราไง มันทำงานกับกูมา7 เดือนกูยังฟังมันไม่รู้เรื่องเลยเวลามันพูดอะไรมันพูดงึมงำอยู่ในลำคอ แล้วคิดดูแต่ว่าคนเข้ามาซื้อของมันจะขายได้ไหมมันขายไม่ได้เพราะลูกค้าเดินหนีหมดเพราะมันพูดไม่รู้เรื่องพูดอะไรก็งึมงำอยู่ในลำคอ มันโง่มันไม่ฉลาดเลยอายุเยอะนะ40 กว่าแล้วนะไม่ใช่เด็กนะ ฉันก็เมตตาสงสาร ทำงานกับฉัน7 เดือนขายร้านข้างล่างก็ทำฉันเจ๊ง ขายจนกูเจ๊งอ่ะ <laughs> คิดดูกันแล้วกันเนี่ย ไม่ใช่คนเก่ง ตากล้องเนรมิตให้ทุกอย่าง วันนั้นตีท้ายครัวถ้าไม่มีตากล้องนะวันนั้นตีท้ายครัวก็ถ่ายไม่ได้แบบออกมาดีอย่างนั้นนะ ตากล้องช่วยทำจนถึงตี 5ค่อยกลับไปทำงานนะไม่ได้นอนเฝ้าช่างทำเพดานห้องนอนฉันน่ะที่ว่าปูไอ้นั่นน่ะ วันเปเปอร์ ฝีมือตากล้องหมดเลยนะจะบอกให้รู้ไว้นะฉันไม่สบาย ฉันขาเดินไม่ได้แล้วก็ ฉันอยู่คนเดียวเดี๋ยวช่างแม่งมาทำกลางคืนกว่าจะเสร็จตี 5ก็ตากล้องนั่งเฝ้าช่างให้ฉัน เข้าใจหรือเปล่า ไอ้ต้นเหรอไม่ได้เศษ1 ใน 100ของตากล้อง โง่ด้วยขายของก็ไม่เป็นด้วย อยู่กับกู7 เดือนทำกูเจ๊งมา7 เดือน กูก็เมตตาสงสาร คนมาซื้อมันพูดงำงำในคอแล้วใครจะซื้อเขาก็เดินออกหมดไอ้นี่มันโง่ เขาถามอะไรมันงึมงำงึมงำอยู่ในคอมันไม่สนใจนี่ขายได้ไม่ได้กูก็ได้เงินเดือน20,000ได้คอมอีก 10% มันไม่ได้สนใจเพราะมันได้เงินเดือนสูงไง เข้าใจหรือเปล่า ให้ดูนี่คือตากล้อง ไอ้ต้นเหรอไม่ได้เศษ1 ใน 100ของเขามึงรู้เปล่าเนี่ยเขาทำให้กูเนี่ย ตีฝ้าให้กู ไอ้บอลเปเปอร์เนี่ย33 ปีถอดให้กูทาสีให้กูทำให้กูทุกอย่าง ไอ้ต้นมันจะไปทำเหี้ยอะไรเป็นโง่จะตายห่า เนี่ยนี่คือตากล้องอ่ะให้ดูนี่คือตากล้องนี่คือตากล้อง คนไม่เข้าใจไงคิดว่าไอ้ต้นไม่ใช่เลยไอ้ต้นมันโง่ ขายของให้กู7 เดือนทำกูเจ๊ง7 เดือนค่ะกูเมตตาสงสาร ขายของก็ไม่เป็นโง่ทุกอย่าง ทำให้กูเสียบุคลิกด้วยเวลากูไลฟ์สดแล้วมันมาแล้วกูต้องสั่งมันทำงานน่ะ รู้หรือเปล่า ทำให้คนดูว่ากูเป็นคนไม่ดีอ่ะ มันโง่ มันทำให้เราเสียบุคลิก ขายของ7 เดือนก็ทำกูเจ๊ง7 เดือนค่ะ ขายของไม่เป็นด้วยโง่ด้วย ชอบโกหกด้วย ให้ไปซื้อดอกกุหลาบที่จตุจักรยังโกหกเลย ให้ไปซื้อยายังโกหกเลยแต่กูก็เมตตาสงสารกูก็หยวนหยวนหยวน กูจ้างแพงค่ะเดือนละ20,000ค่ะมันไม่ได้คนเก่งนะคะมันโง่ค่ะ เข้าใจหรือเปล่า บางคนไม่เข้าใจนึกว่าไอ้ต้นไม่ใช่ค่ะ น่ะโง่ๆอย่างดูจ้างเดือนละ20,000ให้คอมมิชชั่นอีก 10% น่ะเดือนหนึ่งมันได้20,000 กว่า20,000 กว่าขนาดโง่ๆนะ ไม่ใช่คนฉลาดนะเป็นคนโง่ไปซื้อถ่าน ที่สำหรับประตูม้วนน่ะยังโกงกู690เลยจนกูโวยอ่ะแล้วมันถึงเอาเงินมาคืนกูนะ ถ่านรีโมทอ่ะประตูม้วนน่ะเข้าไป search ใน Google น่ะอันลูกเพจฉันดูบอกแม่หนูซื้ออยู่29ไอ้นี่ไปซื้อ690กูให้ไป1,000ไง แล้วไม่ชี้แจงด้วยนะแล้วกูด่าบอกเดี๋ยวกูเอาเข้าคุกเนี่ยมันก็เลยไปเอาเงินมาคืนกูเนี่ย บอกทางร้านบอกเท่าไหร่มึงไม่รู้จักต่อเขาไม่โทรมาถามกูมึงไปจ่ายเขาเลย690เขาขายกัน29 บาท ทานรีโมทอ่ะ เขาขายกัน29 บาทไอ้เหี้ยนี่ไปจ่ายเขา690รู้หรือเปล่า คนไม่รู้ก็มาบอกอุ้ยอีนี่เลยอย่างนู้นอย่างนี้ มันหนีไปไอ้สัตว์กูเมตตา บางครั้งเราก็หยวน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 น่ะ เราหยวนน่ะเข้าใจหรือเปล่ากูเมตตา นี่อ่ะให้ดูตะกล้องอันนี้ดูไม่ได้นะ ภาพมันดูไม่ได้ เนี่ยเขากวาดให้เขาทำทุกอย่างเนี่ยเห็นไหม นี่คือด้านหลังที่กูมีคอยร้อน8 ตัวชั้น4ทะลุสนาม เทนนิสของโรงแรมอินทาแล้วเนี่ยอีข้างบ้านปลูกต้นไม้แล้วเลอะมาบ้านกูเนี่ยมันกวาดให้กูจนสะอาด มึงรู้หรือเปล่าอ่ะ